อยากให้ภรรยาเคารพนะครับต้องทำสามสิ่งนี้นะครับคุณผู้ชายหลายคนนะครับบางทีมีหลังไมค์มาปรึกษาผมนะครับว่าทำไมภรรยาแบบไม่เคารพผมเลยนะทั้งๆที่ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวหาเงินได้มากกว่านะครับหรือไม่ก็หลักการศาสนาหลักการธรรมเนียมปฏิบัติอะไรต่างๆบ่งบอกว่าคนเป็นภรรยาต้องเคารพนะครับแต่กลายเป็นว่าไม่ยอมเคารพบางทีเถียงบางทีว่าบางทีไม่ฟังแนะนำทำอะไรนะครับอาจจะคุณไม่ได้ทำสามสิ่งนี้นะครับลองมาดูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทำได้ภรรยาก็จะกลับมาเป็นคนที่น่ารักหรือเคารพนะครับเพราะว่าการที่เราจะให้เขาเคารพเราก็ต้องเป็นคนที่น่าเคารพก่อนครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือว่าคุณต้องมีความยุติธรรมนะครับแฟร์แบบสุภาพบุรุษนะครับเช่นถ้าเกิดคุณภรรยาเนี่ยยังต้องหาเงินนะครับแชร์รายได้เข้าบ้านกับคุณด้วยเนี่ยแล้วคุณมานั่งใช้สิทธิ์ว่าเอ้ยผู้ชายต้องทำงานหาเงินไม่ต้องดูแลบ้านไม่ต้องดูแลลูกผู้หญิงต้องดูแลแต่จริงๆคือเขาก็เหนื่อยเหมือนกันเขาไปทำงานถึงแม้เงินเดือนเขาจะน้อยกว่านะครับแต่ว่าคุณต้องอย่าลืมว่าเขาก็ต้องใช้แรงใช้อะไรนะครับเพราะนั้นบางทีกลับมาเนี่ยทำงานแปดชั่วโมงเหมือนกันนะครับแล้วก็ภรรยาก็ต้องมานั่งดูลูกเพราะนั้นแฟร์กันนะครับก็คือว่าคุณก็ต้องมาช่วยดูแลลูกคุณก็ต้องมาช่วยดูแลงานบ้านอะไรด้วยยกเว้นถ้าเกิดคุณทำงานคนเดียวและภรรยาเขาเป็นแม่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าตรงนั้นคุณก็อาจจะต้องให้เงินเดือนเขาแล้วก็ให้เขาได้ดูแลเป็นหน้าที่เหมือนเป็นจ้างงานหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ใช่แบบว่าเหนื่อยกันทั้งคู่แต่ตัวเองสังสรรค์ได้มีความสุขได้แล้วสุดท้ายก็คือคุณก็เอาตัวเองสบายอยู่คนเดียวแล้วภรรยาเหนื่อยภรรยามีปัญหาอะไรคุณก็ไม่สนใจอย่างนี้คือเขาก็จะไม่เคารพคุณในระยะยาวเพราะรู้สึกว่าคุณไม่ยุติธรรมนะครับเพราะว่าคนที่ไม่ยุติธรรมจะไม่ได้รับการเคารพจากคนรอบข้างอยู่แล้วนะครับข้อที่สองครับคือการให้ความสำคัญนะครับคือหลายคนเนี่ยมักจะมีปัญหาเลยโดยเฉพาะผู้ชายหลายคนนะครับที่แบบว่ายังไม่ย้ายออกจากบ้านตัวเองนะครับยังต้องอยู่กับแม่นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเอะอะก็คือฟังแม่อย่างเดียวนะครับเป็นธรรมชาตินะครับที่แม่ของเรากับลูกสะใภ้เนี่ยจะไม่ถูกกันนะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ดีๆมาแย่งความรักเขานะครับเพราะนั้นผู้ชายคนไหนนะครับที่ยังไม่ย้ายออกจากบ้านนะครับแล้วยังไปจัดลำดับความสำคัญให้แม่มากกว่าภรรยาสิ่งที่เกิดขึ้นคือภรรยาเขาจะไม่ค่อยฟังคุณนะครับแล้วก็บางทีก็จะไปทะเลาะกับแม่นะครับเพราะว่าการทะเลาะของภรรยาเนี่ยเขาเป็นการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองครับเพราะนั้นการที่คุณเนี่ยมานั่งบังคับให้ภรรยาเคารพแม่ของคุณเคารพคุณโดยที่คุณไม่ได้ปกป้องอะไรเขาเลยไม่ได้ให้ความสำคัญเขาเลยอย่างนี้มันก็ไม่โอเคนะครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญคือถ้าเกิดเป็นไปได้คุณอาจจะต้องครอบครัวแยกออกมาครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณตัดสินใจจะมีภรรยาแล้วให้รู้ไว้ว่าลำดับหนึ่งของความสำคัญในชีวิตมันจะเปลี่ยนจากคนในครอบครัวมาเป็นภรรยานะครับเพราะว่าตัวเขาก็เหมือนกันเขาก็ทิ้งจากพ่อแม่ตัวเองมาอยู่กับคุณเพราะนั้นถ้าต่างคนต่างให้ความสำคัญจะไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าวันไหนนะครับเราไปให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าคู่ชีวิตสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะไม่ฟังคุณเขาจะ ไม่อยากให้ความสำคัญกับคุณนะครับแล้วก็บางทีเขาก็ไปให้ความสำคัญกับลูกหรือให้ความสำคัญกับพ่อแม่ของตัวเองครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญคือให้เขาเป็นลำดับหนึ่งนะครับแล้วก็เขาก็จะให้คุณเป็นระดับหนึ่งเขาจะฟังคุณคนแรกข้อที่สามครับคือเป็นคนที่สอดคล้องครับคำว่าเป็นคนที่สอดคล้องเนี่ยมันหมายความว่าพฤติกรรมความเชื่อการกระทำอะไรของคุณเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันนะครับคือหลายคนเนี่ยที่ภรรยาไม่ค่อยเคารพเนี่ยคือเป็นคนที่พูดและทำไม่เหมือนกันอย่างเช่นสัญญาอะไรไม่เคยทำตามสัญญาสัญญาว่าจะเลิกบุหรี่ไม่ได้ทำสัญญาว่าจะเลิกกินเหล้าไม่ได้ทำสัญญาว่าจะตื่นเร็วไม่ได้ทำโดยเฉพาะบางคนนะครับที่แบบว่ามีความเชื่อทางศาสนานะครับอย่างเช่นคนที่เป็นศาสนาอิสลามหรืออะไรก็ตามที่จะต้องมีการละหมาดเป็นเวลาหรืออะไรแล้วสุดท้ายเขาไม่ยอมทำตามเวลาหรืออะไรก็ตามหรือไม่ก็บางทีแบบว่าเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์นะครับพยายามทำอะไรที่มันคดโกงหรืออะไรก็ตามการทำเหล่านี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนรอบข้างที่เขาเห็นเขาจะเห็นความไม่สอดคล้องแล้วก็เขาก็จะไม่เชื่อสิ่งที่คนพูดนะครับเพราะว่าคนในครอบครัวมักจะเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำทั้งหมดเพราะนั้นปกติเลยครับถ้าเกิดเราพูดออกไปข้างนอกกับแสดงออกข้างในที่ไม่ตรงกันเราจะไม่ได้รับความเชื่อถือและความเคารพนะครับเพราะนั้นจงเป็นคนที่ซื่อสัตย์รักษาคำพูดแล้วก็สอดคล้องกับการกระทำไม่ว่าจะแสดงออกข้างนอกกับข้างในนะครับหลายๆคนเนี่ยมักจะมีปัญหาตรงนี้ครับคือกับคนนอกอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับกับข้างในอารมณ์ร้อนพูดจาไม่ดีแล้วสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนข้างในเขาก็จะไม่เคารพเราเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณไม่สอดคล้องแต่เรามักจะได้รับความเคารพจากข้างนอกเพราะว่าข้างนอกเขาเห็นว่าโอ้ยคนนี้สุภาพบุรุษคนนี้ใจดีคนนี้อะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเราเป็นคนที่สอดคล้องภรรยาหรือคนในบ้านก็จะเคารพเราเองนะครับแล้วก็ผู้ชายคนไหนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้คุณจะไม่สามารถทำสามสิ่งเหล่านี้ได้อย่างเช่นบางคนเนี่ยที่ไม่สามารถให้ความสำคัญกับภรรยามากกว่าแม่ได้แล้วก็พยายามกลัวเวลาแม่บอกอะไรแล้วไม่กล้าปฏิเสธบางทีคุณอาจจะมีปมพวกความรู้สึกผิดที่มีต่อแม่ทำให้คุณไม่สามารถตัดสินใจได้หรือไม่ก็การที่คุณเหมือนกับว่าไม่สอดคล้องอ่ะเพราะว่าคุณมีความกลัวข้างในคุณกลัวที่จะทำบางอย่างแล้วจะทำให้ถูกทำร้ายถูกว่าถูกตำหนินะครับซึ่งมันเป็นปมแล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้บางทีอาจจะต้องใช้การเหมือนเข้าไปปลดล็อกพวกปมในวัยเด็กนะครับอย่างเช่นมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เขาเหมือนกับว่าไม่กล้านะครับให้ภรรยาสำคัญอันดับหนึ่งนะครับพยายามแบบว่าไม่ย้ายออกมาอยู่กับภรรยาข้างนอกนะครับต้องไปอยู่ดูแลแม่อยู่อะไรก็ตามแล้วสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือภรรยาก็คือไม่ค่อยฟังเขานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือเขาควรจะต้องออกมาดูแลลูกและภรรยาเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเขาเข้ามาปลดล็อกนะครับข้างในเขามีความรู้สึกผิดว่าเออเขาต้องทำให้แม่ร้องไห้เขาไปทำให้แม่เสียใจเขาต้องดูแลแม่เขาต้องเอาใจแม่ให้มากกว่านี้แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นว่าเขาก็ไม่เลือกอะไรสักอย่างไม่ดูแลให้ดีนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือบางทีก็ทำให้เหมือนภรรยาน้อยใจแล้วก็เก็บขนของหนีออกไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเขาได้ปลดล็อกเขาก็รู้สึกว่า สงบใจกับสิ่งที่แม่เป็นนะครับแล้วก็เขาก็ดูแลแม่แบบห่างๆนะครับก็ยังส่งเงินทองทองอะไรทุกอย่างแล้วก็กลับมาสร้างครอบครัวได้ครับพอหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือภรรยาเองก็ให้ความเคารพเขาแล้วก็ภรรยานั่นแหละที่เป็นคนเข้ามาดูแลแม่ของเขาเองนะครับเพราะนั้นใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการที่ภรรยาไม่เคารพเราจริงๆก็คือเราต้องแก้ที่ตัวเองครับถ้าเราแก้ที่ตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะได้เรื่องอื่นมาแทนนะครับอย่างเช่นเราจะได้เรื่องหน้าที่การงานครับยิ่งผู้ชายคนไหนนะครับเป็นคนที่น่าเคารพเป็นคนที่สอดคล้องการทำงานของเขาเขาจะมีความน่าเชื่อถือมีเครดิตนะครับเพราะนั้นเวลาเราแก้ข้างในของเราเราจะได้ทุกอย่างครับแก้เรื่องความสัมพันธ์เราก็จะได้เรื่องการงานสุขภาพแล้วก็การเงินพร้อมกันนะครับใครที่สนใจก็พิมพ์เข้ามาที่ ไลน์ โอ เอ แอท Coach Adinan นะครับพิมพ์คำว่า พี ซี นะครับขอให้คุณผู้ชายทุกคนนะครับเป็นคนที่สุภาพบุรุษเป็นคนที่น่ายกย่องเป็นคนที่เคารพนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้อำนาจบาตรใหญ่กับภรรยาครับถ้าเราสอดคล้องจากข้างในเราเป็นคนที่อารมณ์นิ่งสงบข้างในที่เหลือภรรยาเขาจะปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกต้องเองครับขอให้ทุกครอบครัวมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับรักและห่วงใย Coach Adinan